สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมช็อกบอลนะครับผมก็นะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเคยมีคนขอมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับว่าตอนนี้พี่มีตัวอะไรแล้วบ้างมีอะไรไปถึงไหนแล้วบ้างเนาะก็ขอให้รีวิวไอดีตัวเองใช่ไหมวันนี้จัดให้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับไม่ค่อยมีคลิปอะไรจะลงผมก็จะทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วกันเนาะนะครับก็คือการรีวิว ID ตัวเองในปี 2021 นี้นะครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบกลางๆปีแล้วเนาะที่เล่นมานะครับในปีนี้เนาะนะครับก็ ผมรอให้ได้มิวทูเกาะ master เนี่ยผมถึงค่อยทำนะครับก็ตอนนี้ได้แล้วนะครับผมนะโอเคมาอัปเดตที่หน้าแรกก่อนผมเนี่ย VP8 เท่าเดิมนะครับ Level Master 289 นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เพชรเก็บได้ 43,000 แล้วนะฮะก็เป้าหมายเนี่ยที่เคยบอกไปก็จะทำเป็นทีม fairy เนาะนะครับในอนาคตนะครับไม่ทำเป็นทีมหลักหมายถึงเอามาเล่นเอามาทำคลิปนะครับผมอาจจะเป็นทาปูฟินี่กับกวางเซอร์เนอัสนะครับผม2ตัวนี้ที่หลักๆแล้วจะเอามานะครับนะประมาณนี้ที่เห็นอยู่นะตอนนี้เงินผมก็จะเอาไปอัพไอ้นี่ให้หมดเลยนะครับไอ้ สัตว์ขี่นะครับผมจะอัพให้หมดเลยนะครับอ่ะมาส่องที่ชุดกันก่อนแล้วกันนะครับชุดเนี่ยก็พอมีอยู่บ้างเนอะแต่มีไม่เยอะก็มี1ชุด1ชุด2ชุดครับผม มี3ครับ แล้วก็4ชุด5ชุดครับผม6 7 8 9 8 8ชุดโอเคมี8ชุดที่จริงอ่ะผมจะซื้ออีกหลายอันเลยนะที่อยากจะซื้อเนี่ยอันนี้ซื้อได้ถามว่าซื้อแล้วไม่ได้อะไรได้ status เพิ่มขึ้นแน่นอนครับผมเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยซื้อนะครับผมนะฮะเพราะว่าก็ตอนนี้ก็คือเก็บเพชรรอสุ่มกาชาอย่างเดียวเลยนะครับผมนะฮะก็เทพการันตีนะครับในตอนนี้ที่รออยู่นะครับก็คือ 24,000 เพชรเป้าหมายนะครับก็ไม่รู้ว่าทาบูวินี่หรือเซเดอัสจะมาก่อนก็ตัวไหนมาก่อนก็เอาตัวนั้นนะครับผมโอเคในส่วนต่อไปครับผมนะในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรนะแต่สิ่งที่ผมอยากจะทำ master ตัวต่อไปก็มีคิดไว้อยู่นะครับว่าจะเป็นยักษ์เขียว master ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้อ่ะให้ดูแค่ฟักทองแล้วกันนะพวกที่ skill ไม่ต้องดูหรอกเพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะฟักทองเนี่ยเหลือ25นะครับผมตอนนี้ก็คือจะรอไอ้กิจกรรมหมุนวงล้อเก็บอยู่นะครับก็จะพยายามเขาเรียกว่าอะไรเก็บฟักทองได้เยอะนะครับผมส่วนเศษชิปเนี่ยตอนนี้ให้ดูก่อนตอนนี้มี 1,600 นะครับผมโอเคในส่วนต่อไปนะครับมาที่อันดับกันดีกว่าเนี่ยอันดับเนี่ยผมอยู่อันดับ34นะพลังรวมของผมตอนนี้16,300,000คือทำไมผมถึงอยู่อันดับนี้ก็อย่างที่บอกไปมันรวมเซิร์ฟกันจากตอนแรกอยู่อันดับประมาณ10 11 หรืออันดับ9อันดับ8อะไรเงี้ย ก็โดนตบลงมาเพราะว่าเขารวมเซิร์ฟก็ทำให้ผู้เล่นที่แข็งแกร่งเนี่ยเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับ ก็ถามผมจะแซงอันดับต่อได้ไหมผมคิดว่าไม่น่าได้แล้วรู้จักพลังนะครับผมนะฮะก็พลังของผมเนี่ย16 ล้านนะครับแน่นอนครับถ้าอันดับ35 19 ล้านหรือ10 18 ล้านตัวนี้มาตีผมก็ตกเหมือนเดิมนะครับถ้าให้ สลับเปลี่ยนเนี่ยผมอาจจะอยู่อันดับที่36นะครับส่วนอันดับขึ้นไปจาก33เนี่ยคือผมไม่สามารถสู้ได้เลยเพราะว่าพลัง20ล้านบวกตลอดแต่คนเนี้ยไปยังไงไม่รู้นะอันดับ15นะครับอาจจะมีคนเปลี่ยนทีมแล้วให้ตบไปเรื่อยก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปยังไงนะครับขนาดนั้นนะครับผมนอกนั้นก็คงไปอันดับ top 10 top 20 top 30ไม่ได้แน่นอนนะครับผมอยู่แค่อันดับนี้แหละก็ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ก็พอแล้วไม่เป็นไรนะครับผมส่วนโปเกมอนที่อยู่ในแล็ปท็อปเนาะให้ดูแล้วกันเนาะก็พอมีอยู่บ้างนะก็เป็นโปเกมอนระดับธรรมดาทุกทั้งหมดเลยนะครับ คือไม่ได้เอาออกมานะครับเก็บไว้ข้างในนี้เนี่ยโอเคในส่วนต่อไปมาดูที่โปเกมอนเลยแล้วกันนะนี่นะครับอันนี้คือคลังโปเกมอนของผมในตอนนี้นะครับก็ น่าจะเป็นคลังที่ดูสวยงามเพราะว่าผมเอาโปเกมอนระดับมหากาพย์หรือตัวที่มันแบบใช้ได้มาเรียงกันแบบคือไม่เอาโปเกมอนระดับธรรมดามาอยู่ใน deck นี้เลยนะครับคือเอาไปอยู่ในแล็ปท็อปหมดเลยนะครับผมแต่มันก็มีนะครับอย่างเช่นลิซาดอนเนี้ยเอามาบ้างเพราะว่ามันอย่างน้อยมันเป็นโปเกมอนตัวหลักแล้วมันก็มีร่าง master เลยเอามาเป็นประดับแบบสวยๆแล้วกันนะจะสังเกตว่าหน้าแรกนี่คือโปเกมอนระดับมหากาพย์หมดเลยใช่ปะ น่าจะหมดเลยแหละ ต่อให้เป็นโปเกมอนระดับ160ชิปที่เป็นระดับทั่วไปเนี่ยมันก็เก่งเหมือนกันนั้นเพราะฉะนั้นผมจะเอาไว้ในนี้ครับผมอันนี้หน้าต่อไปครับผม ประมาณนี้นะครับก็เห็นไหมมิวทูเกาะ master นี้ผมรอให้มันเสร็จทีเดียวค่อยรีวิวนะดูโปเกมอนผมไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับก็พวกอสูรอะไรทั่วไปแบ็คไวท์ครับผมนี่นะมหากาพย์หมดเลยนะครับผมแล้วก็นี่หน้านี้ครับผมหน้านี้ก็มหากาพย์ หมดเลยมีไม่หมดเหลือ2ตัวแล้วก็คือจูไคกับ ตัวลิงตัวนี้ฮิโคซารุใช่เปล่าหรือโกคาซารุ อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วจำชื่อได้แต่ร่างแรกร่าง2อะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วนะครับก็มี2ตัวนะครับก็คือจูไคตัวนี้แล้วก็ตัวลิงนะครับที่ไม่เป็นระดับมหากาพย์แต่ว่าเป็นระดับ160ชิปนะครับก็เก่งมากๆอีก2ตัวเลยนะครับหน้าต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นโปเกมอนระดับมหากาพย์ก็ไม่ทั้งหมดเหมือนกันก็จะมีรู้สึกจะเป็นอีวาตัวนี้จะไม่ระดับมหากาพย์ด้วยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่นอกนั้นเป็นระดับมหากาพย์หมดเลยไคริวตัวนี้ใช่หรือเปล่าวะ ไคริวเนี่ยถ้าเป็นร่างปกติร่างธรรมดานะเป็นระดับมหากาพย์เว้ยหมายถึงร่างสุดท้ายแต่ร่างแรกแต่ทุกตัวเก่งหมดนะครับแต่อยู่ที่ว่าเก่งแค่ไหนนะครับผมโอเคหน้าต่อไปครับผมนี่จะเป็นหน้านี้ก็หน้านี้จะมีบาคุฟุนแซมเพราะว่าผมชอบบาคุฟุนมากก็เลยเอามาแซมไว้อยู่ในนี้ครับผมนอกนั้นก็จะเป็นระดับมหากาพย์แล้วก็ระดับทั่วไปนะแต่เป็นโปเกมอนที่ใช้ชิปแรกทั้งหมดแน่นอนไม่ใช่โปเกมอนระดับธรรมดาที่มาจากกาชาเป็นธรรมดาหรือมาจากเขตจับที่เป็นตัวระดับธรรมดาไม่มีนะครับเนี่ยจะมีแค่บล็อกฟุนตัวเดียวที่ผมมาเอามาเล็ดลอดใส่เอาไว้เนี่ยเพราะผมชอบนะครับผมนะฮะต่อไปหน้านี้ก็อย่างที่เห็นไปส่วนมากก็คือระดับมหากาพย์ยกเว้นบาชาโมกับลิซาดอนตัวนี้นะครับ2ตัวนอกนั้นเป็นระดับมหากาพย์หมดเลยนะครับหน้าต่อไปครับผมนะฮะก็มีโปเกมอนระดับธรรมดาถึง 1 2 3 3 ตัวเลยทีเดียวนอกนั้นอยู่ใน4ตัวมี3ตัวเป็นร่างเมกาแล้วก็ร่างธรรมดานะ4ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ1ตัวเป็นตัวช่วยเหลือครับผมและอีก3ตัวเป็นตัวที่เปิด buff เป็นตัวที่แรงอยู่พอสมควรแล้วก็เป็นตัวพิษด้วยนะครับนอกนั้นก็เป็นตัวระดับ160ชิปบ้างตัวระดับมหากาพย์บ้างเนาะนะครับก็ปนๆกันไปล่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่อีก ยังไม่หมดนะครับมิวทูดาร์กนะครับผมนะเป็นตัวใช้ชิปแรกแต่ว่าตอนนั้นไม่จับฟรีก็เลยจับฟรีได้แล้วก็ ชื่อนะสเปียร์หรือเปล่าสเปียร์นี่เป็นเมกาสเปียร์นะก็เอามาใส่ไว้เฉยนะไม่รู้จะใส่ไว้ทำไมแต่ก็มันก็เท่ดีก็เลยมาใส่ไว้ส่วน อาร์บ็อกตัวนี้โอเคอันนี้คืออาร์บ็อกที่ใช้ชิปแรกเนาะมันจะมีตัว R ไม่ใช่ของดันมีตัว R อยู่ข้างหลังนะครับก็คือสัญลักษณ์ของแก๊งล็อกเก็ตนั่นเองแม่งกดเข้าไปแล้วกูหาใหม่เลยทีเดียวโอเคตามนี้ก็จะมีลูจาบู ลูจาบูเจ้าบูผมสลับชื่อกับไอตัวหมูไอตัวนกตัวนี้บ่อยมากเลยนะครับโอเคงั้นไปหน้าต่อไปเลยดีกว่านะครับหน้าต่อไปก็อยู่ในระดับโปเกมอนธรรมดาแต่ก็ยังมีโปเกมอนระดับมหากาพย์แล้ว10ชิปแซมอยู่ก็อย่างเช่นมีเดก้าแซมอยู่มี เมตากอสล่างสีเทาแซมอยู่แล้วก็ ชื่อนะซุยคุนนะครับนอกนั้นก็เป็นระดับธรรมดาแล้วก็พวกมิวอะไรเงี้ยเนาะนะครับเพราะว่าระดับธรรมดาพวกนี้ผมไม่ได้เอาไปใส่แล็ปท็อปเพราะว่าขี้เกียจนะครับคือบางตัวมันก็เป็นตัวลิงก์ตัวสัมพันธ์ไงนะครับต่อไปหน้านี้ก็อยู่ในระดับโปเกมอนระดับธรรมดาเนาะนะครับแล้วก็จะมีมหากาพย์อยู่2ตัวนะครับธรรมดาแล้วก็พวกเมกาทั้งหลายนะครับหน้านี้ก็จะมีระดับมหากาพย์อยู่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็เป็นพวกเมกาแล้วก็ระดับธรรมดานะแล้วก็เหตุผลที่ผมไม่เอาอะไรนะพวกอีวีไปใส่เพราะว่าผมชอบอีวีมากน่ารักดีนะครับโอเคหน้านี้ก็จะมีราติอาร์ต1ตัวราติอาร์ตราติออสน่าจะเป็นราติอาร์ตน่าจะเป็นราติออสเนาะนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตัวระดับ มหากาพย์กี่ตัวเนี่ย2ตัวครับนับไคริวเลยเพราะว่าไคริวเนี่ยเป็นตัวระดับมหากาพย์นะแต่ว่ากากนะครับผมแล้วก็จะมีนิโรควี1ตัวตัวสายไฟอีก1ตัวนะครับเป็นระดับมหากาพย์เนาะนอกนั้นก็เป็นโปเกมอนธรรมดาระดับเมกานะครับโอเคหน้านี้นะครับผมก็มีกวางระดับ110ชิปนะครับอันนี้แจกฟรีเนาะนะครับนอกนั้นเป็นโปเกมอนระดับธรรมดาแล้วก็มหากาพย์คือตัวโมเมนด้านะมันอยู่ในระดับมหากาพย์แล้วก็เป็นเมล่าเมกาด้วยแต่ก็ไม่เก่งนะแล้วก็มีฟีเซอร์ด้วยนั้นก็ธรรมดาธรรมดาเมกาอะไรทั่วไปนะครับอันนี้ ก็โปเกมอนธรรมดาหมดเลยก็มีล่าเมกาปะปนกันไปนะครับนะเท่ดีโปเกมอนพวกนี้นะครับอันนี้สุดท้ายแล้วก็มีคิวเลมระดับมหากาพย์แต่ก็ไม่ได้เอามาใช้เนาะนะครับเป็นตัวช่วยเหลือนะนอกนั้นเป็นโปเกมอนระดับธรรมดาหมดเลยนะครับโอเคมาดูที่โปเกมอนตัวหลักผมบ้างดีกว่านะครับอย่างเลโกซ่าเนี่ยเลโกซ่านะครับกดสายฟ้าไปถึงไหนแล้วบ้างนี่กด speed ไป516นะแล้วก็ damage ไป300นะครับผมนอกนั้นก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับผมแล้วก็ส่วนนิสัยนี่เป็นนิสัยหนักแน่นเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนนิสัยสักทีเดียวก็ช่างแม่งไปแล้วแล้วก็ คุณสมบัติเป็น Draconic เนาะแล้วก็อันที่2ก็คือชนะโปเกมอน1ตัวแล้ว Attack และ Special Attack จะเพิ่มขึ้น 15% นะครับอันนี้คือที่ผมใช้อยู่นะครับผม นะส่วนช่อง3นี่ยังไม่ได้ปลดนะครับไม่ได้หาของไม่ได้ลงข้ามเซิร์ฟบ่อยเนี่ยส่วนเข้าสนิท100เต็มนะครับแล้วก็คะแนนความผูกพันนะครับผม301นะครับผมแล้วก็ skill up เต็ม skill Z แล้วก็ skill ยีนมีปลดหมดทุกอย่างนะแล้วก็ skill ไดแม็กยังไม่ได้ปลดนะครับ skill ลึกลับครับผมปลดทุกอย่างครบเรียบร้อยเป็นสีลุ้งหมดแล้วครับผมเห็นไหมนะครับส่วน skill ยังรีไม่หมดนะครับผมก็อยากจะรีหมดแต่ว่านะยังอยากเก็บของไว้อยู่นะครับเทคนิคลึกลับอันนี้ยังไม่ได้ทำเพราะว่ายังไม่มีของมาปลดนะครับผมนะคะส่วนอาวุธก็ใส่เป็นแว่นขยายเนาะนะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีของแบบ บวก8ใส่เพิ่มไปด้วยนะครับผมแล้วก็ของเนี่ยมันก็คือเพิ่ม 10% โอกาสติด cri ให้ตัวที่ใส่นะครับผมประมาณนั้นเนาะนะครับจะไม่เจาะเลยมากผมจะเจาะลึกแค่เลโกซ่าตัวเดียวนั้นก็จะให้ดูคร่าวๆเนาะนะครับส่วนประดับนะครับผมก็ใส่ประดับโฮโอนะริบบิ้นนะครับผมก็ มีอันเดียวนะครับผมก็ใส่เลกูซ่าไปก็คือลูกรักในทีมนะครับแล้วก็เป็นลูกรักตลอดกาลด้วยนะครับบวก32เท่านั้นนะครับยังบวกไม่ตันเลยนะเพราะว่าผมเอาไปทำคลิปแล้วก็เอาบวกเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปผมต้องทำคลิปไงก็เลยตัวหลักก็เลยพลังแค่นี้นะครับผมแล้วก็ skill ยีนนะครับผมก็ยังเอาไม่เต็มครับอันนี้แค่4อันนี้5อันนี้3นะครับก็ยังเอาไม่เต็มเลยนะครับก็อัพแม่งเป็น4เลยกันนะครับ ก็อยากจะอัพตัวนี้ให้เต็มหมดก่อนค่อยว่ากันเนาะโอเคเลโคซ่าพลังส่วนตัว6ล้าน1นะครับผมส่วนโฮโอมาพลัง4ล้าน9นะครับผมนะ status รวมก็ดูเองนะไอ้ข้างบนนะครับมาดูที่สายฟ้ากันเลยดีกว่าสายฟ้าเนี่ยกดไปแค่260นะครับผมพยายามทำโฮโออยู่นะช่วงนี้ถ้าใครที่ได้ดู stream ไปก็น่าจะรู้กำลังทำโฮโออยู่นะครับให้พลัง5ล้านนะครับผมนะฮะก็ speed 262นะฮะแล้วก็ damage กดไป103นะครับผมนะฮะคุณสมบัตินะครับผมก็ใส่เป็นอันนี้เนาะนะครับก็ดูกันเอาว่าคืออะไรนะผมขี้เกียจอ่านแล้วนะครับก็จะไปคร่าวๆนะเพราะว่าตัวที่เหลือก็จะคร่าวๆหมดเลยเนี่ยแต่ไม่หมดนะถ้าหมดเดี๋ยวคลิปจะยาวนะนี่ใส่เป็นยึดติดนะครับผมนะฮะส่วนข้อสนิทเต็มนะครับคะแนน6,000ก็370นะครับ skill up เต็ม skill ลึกลับก็8ช่องเรียบร้อยครับสวยงามมากแต่ว่ายังไม่ปลดอีก4ช่องที่เหลือก็รอดิ skill ให้มันได้มาก่อนแล้วกันเนาะเทคนิคลับยังไม่ปลดครับเพราะว่ายังไม่ถึงเลเวลนะแต่เป็นร่าง master แล้วนะครับอาวุธที่ใส่เป็นขอนไม้นะครับผมบวก9นะแล้วก็ของที่ใส่ก็จะมีข้างในด้วยเหมือนกันนะแต่ไม่บอกคืออะไรไปลองหาดูนะครับประดับเป็นประดับบอลคิงนะครับที่จริงโฮโออยากใส่ประดับทันเดอร์เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีนะครับก็เลยเอานี้ไปก่อนริบบิ้นไม่มีครับผมโอเคใส่เลโกซ่านะครับค่าฝึกบวก32ครับผมนะฮะแล้วก็เสริมฝึกเนี่ยอันนี้ไปที่ระดับกลางนะเลเวล3ของเลโกซ่าเท่าไหร่วะ3เหมือนกันนะเมื่อกี้ลืมให้ดูของเลโกซ่าเนาะนะครับ skill ยีนครับผมก็อันแรกก็จะเป็น3ดาวนี้3ดาวแล้วก็นี้3ดาวนะครับโอเคประมาณนี้คร่าวๆเนาะต่อไปตัวหลักอีกตัวสุดท้ายก็คือยักษ์เขียวนะพลังรวม4ล้าน6นะครับผมนะฮะ status สายฟ้ามา speed กดไป241นะครับผมแล้วก็ damage ก็150นอกนั้นก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันเนาะนะครับคุณสมบัติที่ใช้ก็จะเป็น speed up นะครับผมแล้วก็ติ๊กถูกอันนี้ผมชอบมากๆนะฮะแล้วก็นิสัยก็จะเป็นคิวหงินครับบวก speed แล้วก็ลบ defense นะยังไม่ดีที่สุดนะส่วนดิส skill ผมไม่ได้เปลี่ยนนะถามว่าควรจะเปลี่ยนไหมก็ไม่รู้นะผมยังไม่ได้อ่านช่างมันก่อนเนี่ยไม่แคร์เท่าไหร่ แล้วก็ข้อสนิทเต็มนะครับคะแนน6,000ก็539เพราะว่าช่วงนั้นจะอัพยักษ์เขียวหนักมากนะครับก็เลยหนักไปหน่อยนะครับแล้วก็ skill up เต็มทุกอย่าง skill ยังไม่ได้ปลดนะครับ skill ลับก็ประมาณนี้ครับผมนะใส่สีทองหมดแล้วนะฮะแต่ก็ยังขาด3ช่องเพราะว่ายังไม่มีนะครับคือมีแหละแต่ว่าเก็บไว้ก่อนเนี่ยเพราะว่ามันยังน้อยเกินไปนะครับเดี๋ยวค่อยรีใหม่ทีหลังเนาะนะครับเทคนิคลับยังเปิดไม่ได้ยังไม่เป็นร่าง master เนาะอาวุธที่ใส่เป็นเขี้ยว speed นะครับแล้วก็ใส่ของข้างในด้วยเหมือนกันนะครับผมส่วนประดับนะครับก็จะใส่ประดับเซตน้ำนะอัพร้อยเต็มหมดทุกอย่างนะครับต่อไปค่าฝึก 33ครับผมแล้วก็ฝึกส่วนตัวนี้ไปเลเวล4น่าจะสูงสุดเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปผมช่วงนั้นอัพแต่ยักษ์เขียวเนาะนะครับแล้วก็อนาคตมีร่าง master ด้วยรอดูกันนะครับผมแล้วก็ skill ยีนครับอันแรกอัพไป4อันนี้อัพไป3เนี่ยอันนี้เอาไป3นะครับผมประมาณนี้นะครับก็3ตัวหลักก็ประมาณนี้นอกนั้นก็จะเป็นทีมที่ผมตั้งไว้เนี่ยก็ ทีมที่ผมตั้งไว้ทีมหลักคืออันนี้ทีมที่ 1 เป็นทีมนี้ครับ16 ล้านก็เป็นทีมบินครับทีมที่ 2 ตั้งไว้นะครับผมเดี๋ยวตั้งใหม่แล้วกันอันนี้ที่ผมเคยตั้งไว้นะจะเอามิวทูมาใส่ด้วยนะครับอันนี้คือทีมพลังจิตนะทีมที่ 2 ที่จะใส่ไว้เนี่ยทีมที่ 3 เป็นทีมผีครับผมทีมผีนะให้ดูก็จะมีมาชาโดครับผมทีมผีที่ผมตั้งไว้นี่คือทีมที่3นะแล้วก็กิเรติน่าแล้วก็อาร์ซูนะครับอันนี้พลังรวม9ล้าน8นะอันนี้เท่าไหร่วะ อันนี้9ล้าน6นะครับผมนะส่วนทีม 4 นี้ผมไม่ได้คิดไว้นะครับแต่ที่ อยากจะให้มันเป็นทีมจริงๆแต่ช่องนี้มันคือเอาไว้รีวิวโปเกมอนแต่ว่าถ้าทีม 4 ถามว่าผมทำอันไหนก็แน่นอนครับทีมสายฟ้าแน่นอนด้านปูโคโค่ครับผมนะฮะแล้วก็ตัวที่ใส่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับในอนาคตผมจะทำร่าง master แน่นอนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใส่ไปนี้อันนี้ทีมสายฟ้าหลักผมจะใช้นะแต่ว่าถ้าจริงๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับแต่ถ้าใส่ยูซี่มาก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ทีมสายฟ้าในอนาคตอย่างที่บอกไปนะครับพวกนี้สามารถทำร่าง master และ resonance ได้หมดเลยนะครับส่วนอันนี้ที่ผมคิดไว้ก็คือทีม3นะฮะ มีร่าง master หมดทุกตัวยกเว้นอาร์เซอุสเนาะนะครับผมแล้วก็มีร่าง master นะครับส่วนเลเล่ยังไม่มีรอดูกันแล้วกันเนาะนะครับอันนี้ก็รอยักษ์เขียวมีร่าง master ก็คร่าวๆประมาณนี้นะทุกคนอยากดูอะไรอีกไหมนะครับคือโปเกมอนให้ดูหมดแล้วแล้วก็พวกของอะไรก็ให้ดูเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับคลิปนี้น่าจะยาวอยู่นะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ไม่มีอะไรจะทำนะก็นะรอดู stream แล้วกันนะใครเล่น RoV ด้วยกันมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมโอเคก็ในอนาคตเดี๋ยวจะได้ทำทีม fairy นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ไปแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะคร่าวๆแค่นี้พอแล้วกันเนาะไม่ต้องดูอะไรเยอะหรอก <laughs> เพราะทุกคนเห็น ID ผมน่าจนน่าจะเอียนแล้วมั้งนะครับผมโอเคอันนี้สำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามใหม่ๆแล้วกันเนาะโอเคอันนี้ก็คลิปนี้ไปแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมย้ำย้ำมาก <laughs> ย้ำมากนะครับโอเคบ๊ายบาย